สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับ Keith Bryan อายุ 53 ปี เกิดที่เมืองดัลลัสในรัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา และใช้ชีวิตช่วงวัยเด็กอยู่ที่นี่ครับ แต่ภายหลังครอบครัวของเขาได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่เมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งที่มีชื่อว่ามัสแตง นิสัยส่วนตัวจริงๆแล้ว เขาเป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่งๆ ไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหน เขามักจะมีเพื่อนใหม่เสมอ เป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายมาก เขากับเพื่อนมักจะขับรถเที่ยวเล่นกันไปเรื่อยๆ เพื่อผ่อนคลายในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง เขาได้ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งในช่วงวัยรุ่น เธอกำลังเล่นวอลเลย์บอลกับเพื่อนสาวของเธอตามปกติ ส่วนคีธที่กำลังขับรถผ่านไป ถึงกับต้องย้อนรถกลับมา เพื่อที่จะมาพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้ คือทั้งสองคนหลังจากที่ได้ทักทายพูดคุยกัน เหมือนพวกเขาจะถูกใจซึ่งกันและกันครับ จนมีการนัดออกเดทในวันถัดไป โดยเธอคนนี้มีชื่อว่ารีเบคก้า แต่เพื่อนๆจะเรียกเธอว่าเบคกี้นะครับ ช่วงที่พวกเขาเจอกันมันเป็นช่วงม.ปลายแล้วครับ และหลังจากที่เรียนจบไป พวกเขาได้คบหาเป็นแฟนกันต่อเรื่อยมา เบคกี้เองมีนิสัยคล้ายๆกับคีธเลยครับ เธอเป็นคนง่ายๆ พูดเก่ง เข้าถึงง่าย ตลก เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์คนหนึ่ง อยู่ด้วยแล้วไม่เบื่อ คีธมักจะพูดให้เพื่อนฟังเสมอว่าเขาเจอแม่ของลูกแล้ว เขารู้สึกภูมิใจกับความรักครั้งนี้มาก คือไม่กี่เดือนหลังจากนั้น พวกเขาได้ตัดสินใจแต่งงานกันเลยครับ ถ้าพูดถึงความเป็นจริงต้องยอมรับว่าทั้งคู่ยังเด็กอยู่มากๆ แต่พวกเขายืนยันที่จะใช้ชีวิตร่วมกันไปตลอด พอหลังจากแต่งงานกันไปแล้ว ชีวิตของพวกเขามันไม่ง่ายเลยครับ พวกเขาต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น จากที่คีธยังไม่ได้ทำงาน จนเขาค่อยๆเริ่มไปสมัครงานที่เขาใฝ่ฝัน นั่นก็คือการเป็นนักดับเพลิงครับ จนในที่สุดเขาก็สามารถเริ่มทำในสิ่งที่เขารักได้ คีธทำงานเป็นนักดับเพลิงตั้งแต่อายุ 20 ต้นๆ เวลามีพนักงานคนใหม่มา เขามักจะชวนพูดคุย ทำให้คนที่มาใหม่รู้สึกผ่อนคลาย จนหลายๆคนได้กลายไปเป็นเพื่อนของเขาอีกด้วยครับ พอเวลาผ่านไปได้ปี 2 ปี แบ็กกี้ได้ตั้งครรภ์ครับ และให้กำเนิดลูกชาย2คนในระยะเวลาไม่ห่างกันมากนัก พอเด็กๆเริ่มโตขึ้นนิดหน่อย เธอเริ่มพาลูกของเธอออกมาที่ทำงานบ้าง ทำขนมเค้กมาฝากเพื่อนๆที่ทำงานของคีธบ้าง มันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขของทุกคนเลยก็ว่าได้ครับ มันช่างอบอุ่นจริงๆ แบ็กกี้กับคีธเป็นคนที่เปิดเผย มักจะแสดงความรักให้กันเสมอ ทุกๆคนที่เห็นก็อดที่จะอิจฉาไม่ได้ครับ พวกเขาเป็นคู่รักที่หวานกันจริงๆ เวลาไม่สามารถทำอะไรพวกเขาให้หยุดหวานได้เลย หลังจากที่มีลูก แบ็กกี้ก็กลายมาเป็นคุณแม่ หรือแม่บ้านเต็มตัว ที่จะต้องคอยดูแลเด็กๆ ทำความสะอาดบ้านเป็นต้น ส่วนคีธยังคงออกไปทำงานเรื่อยๆครับ ต่อมาในปี 1991 ใครจะเชื่อครับว่าในวัยเพียง 32 ปีของคีธเขาได้เลื่อนขั้นไปเป็นหัวหน้าสถานีที่เขาทำงานอยู่ ด้วยอายุงานที่เขาทำมาแล้วนานเกือบ 10 ปีทำให้ผู้ใหญ่เห็นถึงความสามารถและความเป็นผู้นำที่หลายๆ คนมักจะพูดถึงเขาในทิศทางที่ดี และสำหรับตัวคีธเอง เขายอมรับว่านี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเขา แต่เขายังคงอ่อมน้อมถ่อมตน และให้เกียรติผู้อื่นเสมอ พอลูกๆเริ่มโตขึ้นแบ็กกี้เองได้เริ่มหางานทำบ้างแล้วครับ คือเธอรักในการพบปะผู้คน ชอบช่วยเหลือคนอื่น และรักในการพูดมากๆ เธอจึงได้สานฝันของตัวเอง โดยทำงานเป็นนายหน้าขายบ้านให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง ตอนนี้ชีวิตของพวกเขาพูดได้เลยว่าสมบูรณ์แบบสุดๆ จนเวลาค่อยๆผ่านไปเรื่อยๆ จากเดือนเป็นปี จาก1ปีเป็นหลายปีครับ ทุกอย่างมันราบรื่นดีมากๆ พอลูกๆเริ่มโตขึ้น และแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเองแล้ว ลูกๆก็ยังแวะมาหาพวกเขาอยู่เป็นประจำ ซึ่งมันเป็นครอบครัวที่น่ารัก และแน่นแฟ้นไปด้วยความรักมากๆ แต่ในวันที่ 20 กันยายนปี 2011 ประมาณ 4 ทุ่ม 7 นาที หลังจากที่แบ็กกี้กับคีธส่งเพื่อนของพวกเขากลับบ้านไป พวกเขาสองคนนั่งดูทีวีกันตามประสา แต่พออากาศในบ้านมันเริ่มเย็นๆ เธอจึงบอกว่าเดี๋ยวจะไปเอาผ้าห่มมาให้ ซึ่งพอเธอขึ้นไปเอาผ้าห่มได้แป๊บเดียวครับ เธอเดินกลับลงมา ก็ได้เห็นกับผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อฮูดดี้และใส่หมวกกำลังใช้ปืนจ่อไปที่ศีรษะของคีธที่นั่งอยู่ที่โซฟา แล้วก็ลั่นไกไป จากนั้นเขาได้เดินออกจากบ้านไปอย่างใจเย็น แล้วขับรถหนีออกไป ตอนนั้นคีธหายใจแรงมาก เธอเองก็ตกใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก เธอตั้งสติไม่ทัน จากนั้นเธอได้รีบโทรแจ้ง 911 ดังนี้ครับ
911, state your emergency.
You know, I just called 911 on my cell phone.
Yes. Yes.
Did you get my? Are you coming to my house?
We got your address. I've got an officer en route to your house right now. I need you to tell me what's going on, okay?
Oh, okay. Well, I don't know. This man, this 25, 26-year-old man with a hoodie cap on, walked into our house, through our garage, and he walked into the living room, and he shot my husband in the head.
เธอเองยังคงอยู่ในสายกับเจ้าหน้าที่นะครับ เธอได้อธิบายทิศทางของรถยนต์ที่ขับออกไป อธิบายถึงลักษณะของสีรถเพื่อให้ตำรวจทำงานได้เร็วขึ้น แต่เสียดายที่เธอไม่ทันเห็นป้ายทะเบียนของคนร้าย เพราะในตอนนั้นมันดึกแล้ว และข้างนอกมันค่อนข้างมืด ในเวลาต่อมาตำรวจที่ได้รับแจ้ง ก็มาถึงที่เกิดเหตุแล้วครับ พอเธอเห็นว่ามีรถตำรวจมา เธอได้รีบวิ่งออกไป เพื่อเรียกให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูอาการของคีธ เพราะตอนนี้เขายังคงมีชีวิตอยู่ แต่เริ่มหายใจติดๆขัดๆแล้ว คือก่อนที่เธอจะวางสายจากเจ้าหน้าที่ เธอได้ถามไปว่ามีเจ้าหน้าที่คนนี้มาไหม มีนักสืบชื่อนี้มาด้วยหรือเปล่า คือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสายบอกว่าให้ใจเย็นๆ เดี๋ยวนักสืบและคนอื่นๆจะตามไปสมทบภายหลัง คือเมืองที่เธออยู่นี้เป็นเมืองเล็กๆ หลายๆ คนก็รู้จักกันดีครับ ในขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่นายอื่นๆที่มาถึงค่อยๆ ตรวจเช็คอาการของคีธว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง แต่อย่างที่บอกครับ เขาถูกยิงไปที่ด้านข้างของศีรษะหนึ่งนัด และอาการของเขาตอนนี้ถึงขั้นวิกฤต เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลโดยด่วน ต่อมาตำรวจที่รู้จักเธอได้พาเธอออกไปหลังบ้าน เพื่อสงบสติอารมณ์ ตอนนั้นเธอได้ขอโทรหาเพื่อนคนหนึ่งครับ คือเพื่อนคนนี้มีชื่อว่าโรซี่ เธอคือคนที่เพิ่งรับประทานอาหารด้วยกันกับพวกเขาไป และน่าจะถึงบ้านได้ยังไม่นาน พอเธอโทรหาโรซี่ เธอบอกว่าคีธถูกยิง ตอนนี้อาการสาหัส เธอไม่รู้ว่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง โรซี่ที่อยู่ในสายถึงกับตกใจด้วยความเป็นห่วง โรซี่บอกว่าเดี๋ยวจะออกจากบ้านไปหาตอนนี้เลย พอโรซี่มาถึง เธอได้ขอตำรวจเพื่อเข้าไปหาแบ็กกี้ที่หลังบ้าน ซึ่งโรซี่บอกกับตำรวจว่าพวกเธอเป็นเพื่อนกัน และเธอต้องการที่จะมาให้กำลังใจแบ็กกี้ ไม่นานครับ นักสืบที่แบ็กกี้ได้ถามหาในตอนแรกได้มาถึงที่เกิดเหตุ โดยนักสืบท่านนี้มีชื่อว่าเคมี่แม็กนิล เธอเป็นเพื่อนที่รู้จักกับแบ็กกี้ พวกเธอเจอกันที่โบสถ์แห่งหนึ่งในทุกๆวันอาทิตย์ จนเริ่มสนิทกันมาเรื่อยๆ แบ็กกี้เชื่อว่าเคมี่จะสามารถตามจับคนร้ายให้เธอได้แน่ๆ จากนั้นเธอได้เดินตรงไปที่หลังบ้านเพื่อปลอบใจแบ็กกี้ครับ และขอให้แบ็กกี้ค่อยๆเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ให้เธอฟัง แบ็กกี้บอกว่าหลังจากที่โรซี่กลับไป เธอนั่งดูหนังกับคีธตามปกติ แต่ด้วยอากาศที่มันเริ่มเย็น เธอได้เดินขึ้นไปเอาผ้าห่ม แต่พอเธอเดินลงมา อยู่ดีๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในบ้าน ซึ่งมันจะผ่านประตูเชื่อมจากโรงจอดรถ แล้วยิงเข้าไปที่ด้านข้างศีรษะหนึ่งนัด เธอตกใจมาก เธอไม่คิดว่าเธอจะรอดด้วยซ้ำ แต่ก่อนที่ชายคนนี้จะเดินออกไปอย่างใจเย็น เขาพูดกับเธอว่า เขาขอโทษ คีธผิดเองที่ไม่ยอมรับเขาเข้าทำงาน อะไรประมาณนี้ครับ แล้วคนร้ายก็เดินออกไป คนร้ายใส่เสื้อฮูดดี้สีน้ำเงิน กางเกงยีน ใส่ถุงมือ ใส่หมวก เป็นคนผิวขาว เธอเห็นหน้าเขาไม่ชัดมากนัก เพราะเธอไม่มีสติมากพอที่จะจำรายละเอียดต่างๆได้หมด สิ่งที่เคมี่ทำหลังจากนั้นคือ เธอขอเก็บตัวอย่างบนนิ้วมือของแบ็กกี้ เพื่อนำไปพิสูจน์ดูว่ามันมีเขม่าวปืนอยู่หรือไม่ ตอนแรกแบ็กกี้มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย ดูเหมือนเธอไม่คิดว่าเคมี่จะขอเก็บตัวอย่างไปตรวจ แต่เคมี่พูดไปว่ามันเป็นขั้นตอนการทำงาน เธอต้องทำตามอยู่แล้ว บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเขม่าวปืนเป็นแบบไหนได้บ้าง เขม่าวปืนคืออนุภาคขนาดเล็กที่ปลดปล่อยออกจากการยิงปืน ซึ่งเขม่าวปืนเกิดจากการเผาไหม้ของสสารมาจาก 3 ส่วนคือ 1. การระเบิดของแก๊สปืน 2. การเผาไหม้ของดินขับกระสุนปืน 3. มาจากส่วนอื่นๆ เช่น ส่วนของดินปืนที่ยังไม่เผาไหม้หรือเผาไหม้ไม่หมด เช่นโลหะที่หลุดออกจากปลอกกระสุนปืน หัวกระสุนปืน หรือสารอื่นๆที่ใช้เพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะ เช่นสารหล่อลื่นหัวกระสุน สารเพิ่มความเหนียวดินปืน เพื่อการจำแนกประเภท จึงเรียกรวมทั้งหมดนี้ว่าเขม่าวปืนครับ พอทำอะไรเสร็จหมดแล้ว เคมี่ได้เชิญให้โรซี่พาแบ็กกี้ไปโรงพยาบาลเพื่อดูอาการของคีธต่อไป ส่วนเคมี่และตำรวจนายอื่นๆ ยังคงอยู่ในที่เกิดเหตุเพื่อสืบหาเบาะแสในบ้าน และที่อื่นๆต่อไป หน่วยพิสูจน์หลักฐานได้พบกับลูกกระสุนปืนที่ทะลุไปถึงเบาะที่นั่งโซฟาเลยครับ พวกเขาได้เก็บลูกกระสุนปืนนี้ไว้เพื่อตรวจสอบต่อไป แต่อุปกรณ์ในการก่อเหตุยังไม่พบ เจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายน่าจะเอาติดตัวไปด้วย ต่อมาไม่ถึง1ชั่วโมงในคืนเดียวกัน ทุกๆคนที่รู้จักคีธหรือคนในครอบครัวเองก็ตาม ต่างค่อยๆรู้ข่าวที่เกิดขึ้น พวกเขาได้พากันไปที่โรงพยาบาลเพื่อให้กำลังใจคนในครอบครัวของคีธครับ ลูกๆของเขาก็มาด้วยเช่นกัน การที่คีธถูกยิง หลายๆคนไม่มีใครคิดเลยว่า มันจะเกิดเหตุแบบนี้ได้ มันต้องเป็นอุบัติเหตุอะไรสักอย่างแน่ๆ ซึ่งมันเป็นเหมือนกับธรรมเนียมครับ ไม่ว่าใครก็ตาม ที่เกิดเหตุแบบนี้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะต้องส่งตัวแทนไปให้กำลังใจ คีธเป็นถึงหัวหน้าของสถานีดับเพลิง ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องเอ่ย ตำรวจที่รู้จักกันเอ่ย มันเอ่อล้นไปหมดเลยครับ ทุกคนในเมืองแห่งนี้ให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก พอเวลาผ่านไปได้สัก 2-3 ชั่วโมง หมอเองได้พยายามอย่างสุดความสามารถแล้วครับ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำให้เขาฟื้นคืนกลับมาได้ จนในที่สุดได้เสียชีวิตไป ในขณะเดียวกัน แม้ว่าทุกคนในครอบครัวจะทราบข่าวร้ายที่สุดในชีวิต แต่ตำรวจและเคมี่ก็ยังคงต้องทำหน้าที่ต่อไป คือพวกเขาได้เดินทางไปยังโรงพยาบาล เพื่อขอสอบปากคำทุกคนที่อยู่ที่นี่ต่อครับ พวกเขาเริ่มจากแบ็กกี้อีกครั้งหนึ่ง พวกเขาอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม จึงขอให้เธอไปให้ปากคำใหม่อีกครั้ง เพื่อที่จะตามจับคนร้ายให้ได้ ซึ่งเธอเองก็เข้าใจที่ตำรวจและเคมี่ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง ตำรวจที่อยู่กับเคมี่ได้เริ่มถามไปก่อนว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับคีธเป็นอย่างไรบ้าง เธอบอกว่าพวกเขาแต่งงานกันมาได้ 30 กว่าปีแล้ว ซึ่งมันก็ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องดีๆอย่างเดียว มันก็มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันบ้าง มีปัญหากันบ้าง โดยเบกกี้เปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาว่า จริงๆแล้วเธอได้ฟ้องหย่ากับเขาไปช่วงหนึ่ง เมื่อปีกว่าๆที่ผ่านมา เธอได้ให้เหตุผลว่าคีธเป็นถึงหัวหน้าแล้ว แต่ยังต้องไปทำงานทุกๆวันหยุดราชการ หรือแม้แต่วันเสาร์อาทิตย์เองก็เช่นกัน เขาไม่มีเวลาให้เธอเลย นอกจากนี้เธอเองที่ต้องทำงาน และออกไปเจอลูกค้าอยู่บ่อยครั้ง มันทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มห่างเหินกันมากขึ้น ไม่ค่อยคุยกันหรือมีเวลาให้กันเลย เพื่อนสนิทของคีธในที่ทำงานมีชื่อว่าเทอรี่ เปิดเผยว่ามันจะมีอยู่วันหนึ่งที่คีธเดินเข้ามาที่ทำงานในช่วงเช้า แล้วมีสีหน้าเศร้าๆ เขาถามไปว่าเป็นอะไร คีธบอกว่าตอนนี้เขากับแบ็กกี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว เธอย้ายออกไปแล้ว เทอรี่ได้แต่ปลอบใจ และเสนอว่าอยากให้ช่วยอะไรก็บอก เขาจะอยู่ตรงนี้เสมอ เทอรี่พูดเสริมอีกว่าคีธไม่เป็นอันทำงานเลยครับ เพราะภรรยาของเขาไม่อยู่ด้วยแล้ว ตามข้อมูลแบ็กกี้ได้ย้ายออกจากบ้านไปเมื่อช่วงต้นมกราคมปี 2010 ประมาณ 3-4 เดือนได้ วกกลับมาที่แบ็กกี้ที่กำลังให้การกับตำรวจ เธอเล่าว่าหลังจากที่ต่างคนต่างอยู่ คีธไม่ใช่คนเดิมที่เธอรู้จักเลย เขาเปลี่ยนไปมากๆ เขาเริ่มกลับมาง้อ มาชวนเธอคุยมากกว่าเดิม เหมือนเขาค่อยๆปรับตัว มีเวลาให้เธอมากขึ้น พาไปนั่นไปนี่ มีเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยๆ จนวันหนึ่งเธอรู้สึกว่าในเมื่อเขาพยายามขนาดนี้ เธอจะไม่ลองดูอีกครั้งหนึ่ง มันก็ยังไงยังไงอยู่ จากนั้นพวกเขาทั้งสองคนตัดสินใจ กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง และดูเหมือนว่าพวกเขาจะรักกันมากกว่าเดิมด้วยครับ จากที่เบ็กกี้ได้เล่าไป โดยในเวลาต่อมา เธอได้ยกเลิกคำร้องของการฟ้องหย่าไปครับ จากนั้นตำรวจถามต่อว่า เธอกับคีธมีใครมีอาวุธปืนอยู่ในบ้านไหม ซึ่งเธอได้บอกไปตามปกติว่ามี แล้วเธอได้อธิบายลักษณะของปืนที่พวกเขามีไว้ครอบครองด้วยกันว่าเป็นแบบไหน หลังจากนั้นพวกเขาได้พูดคุยกันไปเรื่อยๆครับ จนเคมี่ที่นั่งอยู่ด้วย ให้เธอกลับไปนั่งอยู่กับครอบครัวต่อไป แล้วเชิญให้เพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งอย่างโรซี่มาพูดคุยบ้างครับ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณตีสองกว่าๆโรซี่ได้เล่าในมุมของเธอว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันปกติมากๆ เธอไม่เห็นถึงความตรึงเครียดอะไรของสองคนนี้เลย พวกเขาดูอารมณ์ดี ยิ้มแย้ม พอกินอะไรเสร็จ พวกเธอนั่งคุยกันต่อเล็กน้อย แล้วเมื่อถึง 3 ทุ่มครึ่ง เธอได้ขอตัวกลับบ้านไปก่อน แต่โรซี่ถึงบ้านได้ไม่นาน แบ็กกี้ก็โทรมาแจ้งเรื่องดังกล่าว สิ่งที่โรซี่ได้เล่ามา มันอาจจะไม่มีข้อมูลอะไรที่ตรงตัวมากนัก ตำรวจและเคมี่จึงได้หันไปให้ความสนใจในส่วนของเทปบันทึกเสียง 911 ที่แบ็กกี้โทรไปแจ้งเหตุในตอนนั้นครับจำสิ่งที่เธอพูดเกี่ยวกับคนร้ายหลังจากที่ยิงได้ใช่ไหมครับ ที่คนร้ายพูดไปว่าเขาขอโทษ ถ้าคีธรับเขาเข้าทำงาน เรื่องมันคงไม่เกิดแบบนี้ ตอนนี้เคมี่กำลังนั่งคิดว่ามันอาจจะเกี่ยวกับงานในสถานีดับเพลิงหรือเปล่า เธอจึงได้ติดต่อหาสถานีดับเพลิง เพื่อสอบถามว่ามีใครมาสมัครงาน หรือมาสัมภาษณ์งานล่าสุดไหม ทีมงานได้ตอบกลับมาว่า สถานีแห่งนี้ไม่ได้รับใครเข้ามาทำงานได้นาน 4 ปีแล้ว เคมี่ก็ได้แต่สงสัยครับ ว่า 4 ปีเลยหรอที่ไม่มีคนใหม่เข้ามาเลย หรือว่าคนร้ายอาจจะรอถึง 4 ปี กว่าจะก่อเหตุ แต่มันก็ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ที่จะแก้แค้นด้วยการก่อเหตุเช่นนี้ แต่สิ่งที่เคมี่ได้ข้อมูลมาเพิ่มอีกคือ มันจะมีสถานีดับเพลิงอีกสาขาหนึ่งที่ใหญ่กว่า นั่นก็คือโอคลาโฮมาซิตี้ครับ ซึ่งอยู่ห่างจากมัสแตงไปประมาณ 33 กิโลเมตรได้ โดยหัวหน้าของสถานีนั้นดันไปมีชื่อเหมือนกับคีธอีก โดยเขามีชื่อว่า Keith Bryan จะสังเกตเห็นได้ว่านามสกุลของเขา มันมีตัวทีลงท้ายด้วย แต่เหยื่อที่ถูกยิงอย่างคีธมีนามสกุลว่าไบรอัน มีนามสกุลว่าไบรอันเช่นกัน แต่ไม่มีตัวทีลงท้าย นั่นทำให้เคมี่วิเคราะห์ไปว่าหรือคนร้ายจะยิงคนผิด เธอได้สืบหาเบาะแสจากเรื่องนี้ต่อ จนทำให้รู้ว่าไม่กี่วันที่ผ่านมา ทางสถานีดับเพลิงในโอคลาโฮมาซิตี้นั้นกำลังอยู่ในกระบวนการหาพนักงานคนใหม่อยู่ เคมี่จึงได้ติดต่อหาคีธที่เป็นหัวหน้าของอีกเมืองหนึ่งมาสอบปากคำครับ พวกเขาได้มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับความเป็นไปได้ว่า มันจะมีใครบ้างไหมที่ไม่พอใจ หรือรู้สึกเสียใจที่ถูกปฏิเสธงาน แต่คีธเปิดเผยว่าเท่าที่เขาจำได้มันไม่มีนะ ทุกคนต่างดูเข้าใจดี จนสุดท้ายเบาะแสที่อยากจะตามหาได้จบลงครับ เพราะคีธไม่ได้สงสัยใครเลย ไม่นานครับ เคมี่ได้รับข้อมูลใหม่จากรายงานของตำรวจอีกท่านหนึ่ง เกี่ยวกับคนคนหนึ่งที่เคยเดินวนเวียนอยู่รอบๆหมู่บ้าน เพื่อหางานทำไม่ว่าจะเป็นการทำสวน ตัดหญ้า หรือรับจ้างทั่วไปอะไรประมาณนี้ครับ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าคีธไม่ได้จ้างให้ชายคนนี้มาทำงานหรือเปล่า มันจึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แต่สุดท้ายพวกเขาไม่มีหลักฐานหรือเบาะแสอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับชายคนนี้เลย จึงทำให้การตามหาของคนร้ายในครั้งนี้ มันยากขึ้นเรื่อยๆ ในวันถัดไปหน่วยพิสูจน์หลักฐานที่ยังคงอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุ พวกเขาค่อยๆค้นดูทุกซอกทุกมุมของบ้านอย่างละเอียดเผื่อว่าจะเจอหลักฐานอะไรใหม่ๆ ซึ่งพวกเขาก็เจอจริงๆครับ เจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งได้ไปสำรวจห้องซักผ้า และมันจะมีเครื่องอบผ้าอยู่ โดยเจ้าหน้าที่ได้เปิดดู เขาเห็นว่ามันมีผ้าห่มอยู่ด้านใน จึงได้หยิบมันออกมาดู แต่ช่วงที่หยิบมันออกมา มันมีทั้งปืน มีทั้งปลอกกระสุนปืน มีทั้งถุงมือที่ตกลงไปกับพื้นครับ และนี่จะเป็นเบาะแสที่สำคัญมากๆ ถ้าตรวจสอบแล้วมันตรงกับลูกกระสุนที่พบบนโซฟา พอข้อมูลตรงนี้ไปถึงหูนักสืบอย่างเคมี่ เธอถึงกับตกใจครับ และไม่คาดคิดว่าเธอจะได้ยิน หรือเห็นอะไรแบบนี้ เคมี่เริ่มสงสัยแล้วว่าสิ่งที่เบกกี้ได้เล่าไปนั้น มันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะหลักฐานที่เห็นมันอดคิดไม่ได้ว่าเบกกี้อาจจะเป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด เคมี่ได้มีการติดต่อหาเบกกี้อีกครั้ง เพื่อให้เธอไปให้ปากคำในวันถัดไป แต่ในระหว่างวันนั้น มีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อเจสัน เบอร์ตัน ติดต่อมาหาตำรวจ บอกว่าเขามีเรื่องบางอย่างอยากจะพูด เกี่ยวกับเคสของคีธเขาไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่า แต่เขาอยากแสดงความบริสุทธิ์ใจ เขาจึงได้ติดต่อมาขอพบและสารภาพความจริง คือเขาเปิดเผยว่าเขากับแบ็กกี้แอบคบหากันอย่างลับๆ เขากับเธอเจอกันตามงานสัมมนา ด้านอสังหาริมทรัพย์ที่บริษัทจัดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ปี 2009 ทางบริษัทได้มีการจัดกิจกรรมเล็กๆ เป็นคู่ๆ ให้พวกเขาได้ฝึก skill ใหม่ๆ จนสนิทกันมากขึ้น จากความเป็นเพื่อนได้กลายไปเป็นความรัก พวกเขาจริงจังกันมาก มีการพูดคุยถึงเรื่องที่จะหย่ากับคู่รักของตัวเองด้วยนะครับ และวางแผนที่จะย้ายไปอยู่ด้วยกันอีกด้วยเป็นต้น มันจึงเป็นที่มาของการฟ้องหย่าที่เบกกี้ได้เล่าให้กับตำรวจฟังไปในช่วงก่อนหน้านี้ครับ แล้วเธอก็ได้ย้ายออกไปอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่ง จากนั้นเธอมีการนัดกับเจสันเรื่อยมา แต่เจสันยังไม่ได้หย่ากับภรรยานะครับ มันจะมีทริปการท่องเที่ยวที่เขากับภรรยาได้มีการ plan ไว้มานานแล้ว ในช่วงต้นปี 2010 เขาไม่อยากทำให้ภรรยาของเขาผิดหวัง จึงได้ชะลอการขอหย่าออกไป แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับเบกกี้เริ่มพูดถึงเรื่องหย่าบ่อยขึ้นเรื่อยๆ บอกให้เขารีบไปจัดการอย่างนั้นอย่างนี้ เขารู้สึกเหมือนถูกบีบบังคับ และถูกกดดันมากจนเกินไป สิ่งที่เขาวาดฝันไว้มันไม่ได้เป็นแบบนี้ ตอนแรกเหมือนจะพูดคุยกันอย่างลงตัว ว่าจะค่อยๆเป็นค่อยไป แต่เจสันพออยู่กับแบ็กกี้ไปเรื่อยๆ เขารู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้แบ็กกี้ไม่น่าจะใช่คนที่เขาตามหาอีกแล้ว หลังจากที่เจสันกลับมาจากทริปกับภรรยา เขาได้ขอเลิกกับแบ็กกี้ต่อหน้าภรรยาของเขาครับ เขารู้ว่าเขาทำผิด และอยากเปิดเผยให้ภรรยารู้ว่านี่คือการตัดสินใจที่ดีที่สุดของเขาแล้ว เจสันเองได้โทรไปขอโทษคีธเหมือนกันครับ ที่ทำให้เรื่องมันวุ่นวาย จนมีคนเจ็บปวดใจเพราะพวกเขาสองคน คีธตามรายงานบอกว่าเขายอมรับในคำขอโทษจากเจสันด้วยนะครับ แล้วก้าวเดินต่อไป ไม่มายุ่งอะไรกันอีก แต่ความรู้สึกของคีธอาจจะไม่ได้เหมือนเดิม 100% แล้ว เจสันได้เปิดเผยกับตำรวจต่อว่า แม้ว่าเขาจะยุติทุกอย่างกับแบ็กกี้ แต่เธอไม่ยอมปล่อยเขาไปจริงๆ เกือบจะทุกๆวัน เธอมักจะโทรมาหาเขา พอเขาไม่รับสาย เธอก็จะส่ง voicemail หาอยู่ตลอดเวลา และที่เธอทำมากกว่านั้นคือ เธอไปรอเขาอยู่ที่หน้าทำงานด้วยครับ ไม่เพียงแค่นั้น เธอได้ไปหาพ่อแม่ของเจสันด้วย เพื่อพูดคุยถึงความสัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับเจสัน แต่เจสันพยายามหลีกเลี่ยงที่จะพบหรือพูดคุยกับแบ็กกี้ครับ เพราะรู้แล้วว่าแบ็กกี้ไม่ใช่คนที่เขาจะอยู่ด้วยได้อีกต่อไป เจสันเล่าให้ตำรวจฟังต่อครับ เขาบอกว่าแบ็กกี้ได้โทรมาหาเขาช่วงประมาณ1 ทุ่มในคืนเกิดเหตุด้วย แต่เจสันไม่ได้รับสายเหมือนเช่นเคย ซึ่งเธอได้ส่งข้อความเสียงมาประมาณว่า เธอพร้อมแล้ว เธอกำลังจะมีเงินก้อนโตที่จะสามารถย้ายบ้าน แล้วไปซื้อบ้านหลังใหม่ใกล้ๆกับบ้านเขาได้ พอวันถัดไปภรรยาของเขาได้แจ้งข่าวที่เกิดขึ้นกับคีธให้ฟัง ตอนนั้นเขารู้สึกตกใจมากเหมือนกัน เขาจึงได้ตัดสินใจเดินทางมาหาตำรวจเพื่อแจ้งรายละเอียดต่างๆให้ทราบว่าเขาบริสุทธิ์ใจ เจสันยังได้โชว์ประวัติการโทรเข้าของเธอและคลิปเสียงให้ตำรวจฟังครับ ซึ่งมันชัดเจนมากๆ ตำรวจคาดการณ์ว่าเงินก้อนโตที่เธอกล่าวถึงนั้น น่าจะมาจากเงินบำนาญที่คีธจะได้รับมากกว่า ต่อมาผลตรวจของปืนสั้นที่พบในเครื่องอบผ้ากับลูกกระสุนปืนนั้น มันตรงกันจริงๆครับ ซึ่งช่วงที่ตำรวจเคยถามเธอถึงเรื่องอาวุธปืนที่เธอมีไว้ครอบครอง เธอไม่เคยเอ่ยถึงปืนสั้นนี้เลย เช่นเดียวกันกับผลตรวจเขม่าวปืนที่มือของเธอ ปรากฏว่ามันมีเขม่าวปืนติดที่มือด้านซ้ายของเธอจริงๆ ตอนนี้ตำรวจมีหลักฐานที่หนักแน่นมากพอ ที่จะสามารถออกหมายจับแบ็กกี้ได้แล้วครับ แต่ประเด็นตอนนี้คือตำรวจไม่สามารถตามหาตัวเธอเจอ ไม่แน่ใจว่าเธอหลบซ่อน หรือแอบหนีไปกบดานที่ไหนหรือเปล่า พวกเขาจึงได้วางแผนให้เจสันช่วยโทรกลับไปหาแบ็กกี้ พยายามพูดในเชิงที่เธออยากได้ยิน พูดให้เธอค่อยๆเปิดเผยที่อยู่ของเธอออกมา จนเธอหลุดปากพูดออกมาว่าตอนนี้ เธออาศัยอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ตำรวจที่ได้รับข้อมูลนี้ พวกเขาได้เร่งไปที่โรงแรมนั้นทันที เพื่อจับกุมเธอครับ พอเธอเห็นตำรวจเข้ามาในห้อง เธอมีสีหน้าที่ตกใจ และคาดไม่ถึงว่าเธอจะมาถึงจุดนี้ได้ จากนั้นเธอได้ร้องเสียงหลงไปว่า จับเธอทำไม เธอไม่ได้ทำอะไรเลย ตำรวจทำแบบนี้กับเธอไม่ได้นะ เป็นต้นครับ พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆจนถึงเดือนพฤษภาคมปี 2013 เรื่องได้ไปถึงชั้นศาลแล้วครับ และอยู่ในขั้นตอนของการต่อสู้กันในชั้นศาล สิ่งที่ทนายได้รับข้อมูล บวกกับหลักฐานอื่นๆที่มีทั้งหมด เขาได้อธิบายตามหลักฐานเป็นฉากๆดังนี้ครับ คือหลังจากทุ่มหนึ่งที่เธอโทรหาเจสันเรียบร้อย เธอได้ชวนให้เพื่อนของเธอมารับประทานอาหารด้วยกัน ประมาณ2 ทุ่ม พวกเขาอยู่ด้วยกันเกือบๆ2 ชั่วโมงได้ ก่อนที่จะแยกย้ายกันไป จากนั้นประมาณ4 ทุ่มเรื่องทุกอย่างได้เกิดขึ้น คือเบกกี้หลอกว่าเธอจะไปเอาผ้าห่มมาให้ แต่ที่จริงแล้วเธอได้เดินขึ้นไปหยิบปืน ใส่ถุงมือ แล้วเอาผ้าห่มนั้นม้วนไปที่มือของเธออีกที เพื่อไม่ให้คีธเห็นว่าเธอถืออะไรลงมา จากนั้นเธอได้ยิงเขาไปที่ด้านข้างของศีรษะหนึ่งนัด จนลูกกระสุนปืนทะลุไปถึงโซฟา จากนั้นเธอได้นำปืน ปลอกกระสุนปืน ถุงมือ ผ้าห่ม ไปไว้ในเครื่องอบผ้า แล้วได้ไปหยิบโทรศัพท์โทรหา 911 ช่วง4 ทุ่ม 7 นาที ทนายยังได้เปิดเผยถึงข้อมูลที่ว่าทำไมเธอถึงได้ถามหาแต่เจ้าหน้าที่ที่เธอรู้จักให้มาที่เกิดเหตุ นั่นก็เป็นเพราะว่าถ้าให้คนที่รู้จักกันมา เธอคงคาดหวังว่าพวกเขาจะไม่มีคำถาม หรือใครสงสัยในตัวเธอแน่ๆ แต่ในเคสนี้เธอคิดผิดเต็มๆ ด้วยความที่เธอคาดหวังว่าตำรวจ หรือเจ้าหน้าที่คนอื่นๆที่เธอรู้จักจะไม่สงสัยอะไรในตัวเธอ แต่เธอกลับคาดไม่ถึงว่าพวกเขาจะทำตามหน้าที่ตามปกติ ไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักหรือไม่ สุดท้ายได้มีเจ้าหน้าที่ไปพบกับหลักฐานสำคัญในเครื่องอบผ้า มันจึงทำให้คณะลูกขุนและศาลได้เห็นตรงกันว่า เธอมีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม และจะต้องติดคุกไปตลอดชีวิตครับ เพื่อนร่วมงานที่สนิทด้วยอย่างเทอรี่ บอกว่าคีธเป็นเหมือนกับพี่ชายของเขาอีกคนหนึ่ง ทุกๆ ครั้งที่มีปัญหา เขาจะคอยอยู่ข้างๆเสมอ ให้กำลังใจ ให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่อง เป็นหัวหน้าที่ไม่เคยทำให้ลูกน้องรู้สึกไม่ดี ตอนนี้เทอรี่ได้เกษียณอายุไปแล้วนะครับ โดยทุกๆ ครั้งที่เขาขับรถผ่านสถานีดับเพลิง เขาจะเห็นแต่หน้าของคีธลอยขึ้นมาตลอด คีธเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาไปแล้ว และเขาคิดถึงคีธมากๆ คนที่มีธรรมะในหัวใจ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดีทั้งนั้น โดยเฉพาะเรื่องความรัก มันไม่ยากหรอกที่จะพูดคำว่ารัก แต่มันยากยิ่งนักที่จะรักอย่างเข้าใจ สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก ยังไงผมฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ